ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ ข้อความจากเบื้องบน เบื้องบนท่านอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ มีเรื่องอะไรที่จะบอก มีเรื่องอะไรที่จะแนะนำคุณในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณจากไพ่สำรับนี้ก่อนละกันเนาะ ก็ค่อยไปใช้ไพ่ยานโลกนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้หนึ่งใบ เช็คพลังงานของคุณกันก่อน ว่าเจ้าของคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้ คุณได้ไพ่ใบนี้ ในตอนนี้ แม่บอกว่าชีวิตของคุณเริ่มดีขึ้น สวยงามขึ้น ดีขึ้น เหมือนได้เติบโต เหมือนได้เกิดใหม่ ใช้วงจรชีวิตใหม่ๆ กำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ตัวเอง ใฝ่ฝัน เหมือนคุณเพิ่งออกจากไข่ <laughs> พยายามแล้ว พยายามมาเนิ่นนานแล้ว พยายามที่จะประสบความสำเร็จ พยายามที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก พยายามที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ แต่ที่ผ่านมามันอาจจะยัง ล้มลุกคลุกคลานอยู่ แต่ณตอนนี้สิ่งที่แม่หมอเห็นคุณได้เหมือนเกิดใหม่ เหมือนได้ รับอิสรภาพ จากบางอย่าง จากบางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้ว่าอิสรภาพเนี้ย ความรู้สึกเนี้ย คุณจะยังไม่ค่อยอยากบอกใครอ่ะ มันอาจจะเป็นอิสรภาพที่มันเกิดจากข้างใน มุมมองทัศนคติที่มันเกิดจากข้างในที่ คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะคิดอย่างเงี้ย จากที่เมื่อก่อนก็คิดอีกแบบนึง แล้วโดย ส่วนใหญ่เลยเนี่ย คนรอบข้างอ่ะ เขาจะไม่ได้คิดแบบนี้หรอก แต่คุณรู้สึกว่าการคิดแบบเนี้ยมันมีความสุข มันเบา มันสบาย แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ ค่อยๆกระเถิบ ค่อยๆที่จะ เติบโตไปในเรื่องนี้ดีกว่า คุณรู้สึกแบบนั้น ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย ฉันคิดแบบนี้ ฉันมีทัศนคติแบบนี้ พวกเธอมันเป็นแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ถึงขนาดว่าจะแบบ กวักมือมาให้เรียกว่าทุกคนต้องคิดแบบฉันนะ ไม่ใช่อ่ะ คุณกำลังเรียนรู้มันไปด้วย คุณกำลังเรียนรู้สิ่งนี้ไปด้วย และสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ คุณประทับใจ คุณประทับใจชีวิตของคุณในช่วงนี้ คุณประทับใจเหตุการณ์ หรือความรู้ หรือความคิดทัศนคติของคุณในช่วงนี้ว่ามันวิเศษมากๆ มันพิเศษมากๆสำหรับคุณนะ น่าตื่นเต้นดีเหมือนกัน คุณรู้สึกว่าชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนละ เพราะอะไร เพราะว่าคุณเปลี่ยน ความคิดของคุณเปลี่ยน เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่ไว้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ ไพ่ตัวตนของคุณไว้ตรงนี้ แล้วมาดูว่าเบื้องบนท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะ เบื้องบนท่านอยากบอกอะไรกับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เบื้องบนท่านอยากที่จะแนะนำอะไร อยากที่จะบอก อยากที่จะเป็นไกด์นำทางให้กับคุณในเรื่องใดคะ โอเค ไพ่ใบที่หล่นมาของขึ้น รวดเร็ว แล้วก็ด้านมืด แล้วก็เดินหน้าต่อ ไพ่อยากจะบอก เบื้องบนท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณ ให้คุมสติอารมณ์ให้ดี ท่านอยากจะบอกว่าให้คุมสติอารมณ์ให้ดี อึดอัด ใต้สำรับเป็นอึดอัด ช่วงนี้ก็คือว่า พอความคิดเปลี่ยน ทัศนคติเปลี่ยน คุณยังต้องเจอความคิดเดิมๆอยู่ หมายถึงไม่ใช่ตัวคุณนะ อาจจะเป็นคนอื่น อาจจะเป็นคนรอบข้าง หรืออีกหลายๆคน อย่าไปถือโทษโกรธเขานะ อย่าไปถือโทษโกรธเขา เพราะว่าแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน ความคิดเราเปลี่ยนไป หรือการกระทำของเราไปอีกแบบนึงเนี่ย คนรอบข้างของเราเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหมือนเรา ดังนั้นคุณจะต้องทำความเข้าใจตรงนี้ เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วมากๆ มันจะทำให้รู้สึกว่า อัตตามันเกิดขึ้นเร็ว อัตตามันครอบเราไวขึ้น เพราะว่าถ้าคนที่กำลังเดิน เขาเรียกว่าเรียนรู้ก็ได้อะเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง การได้เห็นในมุมมองใหม่ๆ การได้ใช้ชีวิตหรืออยู่ในวงจรชีวิตใหม่ๆ อยู่ในกลุ่มคนใหม่ๆ หรือใดๆก็ตามเนี่ย คุณจะเห็นถึงความแปลกใหม่ของวงการนั้น เห็นถึงความแปลกใหม่ของสิ่งใหม่ๆที่คุณเข้ามาเนี่ย คุณอาจจะ ชื่นชอบในสิ่งที่แปลกใหม่ตรงนี้ แล้วก็รู้สึกประทับใจ รู้สึกประทับใจแล้วก็สิ่งนี้มันทำให้คุณแบบ มี power นะ สิ่งที่มันทำให้คุณมี power แล้วก็เห็นของดีของตัวเองมากขึ้น ใดๆก็ตาม แต่พอไปเจอสถานการณ์ เราต้องเจอชีวิตประจำวันใช่ไหม สถานการณ์อื่นๆของคนอื่นๆน่ะ ที่เขายังไม่ได้ ชอบแบบเดียวกับเราอ่ะ บางทีมันมีการโต้แย้งกันเกิดขึ้น มันมีกิเลสเข้ามาในใจนั่นแหละ พอทีนี้มันมีการโต้แย้งการเอาชนะหรือใดๆก็ตามเกิดขึ้นเนี่ย หรือกระทบใจเราได้ง่ายเนี่ย ก็ให้ระมัดระวัง มันไม่ใช่ ความผิดของคนอื่น สิ่งที่มันเกิดขึ้น ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจริงๆ มันคือการที่ เรารู้ไม่เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของเราเท่านั้นเอง บางครั้งเราไปเห็นของดีของตัวเอง เราไปเห็นคุณค่าของตัวเอง เราไป เห็นว่าตัวเองแบบ มีความสุขหรืออยู่ในเกรดนี้หรืออยู่ในอะไรแบบเนี้ย อัตตามันจะครอง มันก็ไม่ผิดนะ คุณอย่า โกรธ คุณอย่าโกรธคนที่เขาว่าคุณว่าอุ้ยอัตตาเยอะเนี่ยถึงได้อะไรอย่างเงี้ย พยายามทำอัตตาให้มันตัวเล็กลง อย่าไปโกรธถ้ายิ่งโกรธอัตตามก็ยิ่งใหญ่เหมือนไปกระเทือนใจมันอะเหมือนไปกระเทือนใจมันถ้าเกิดเขาบอกว่าเราอัตตาเยอะอย่างเงี้ยเราก็พิจารณาดูตัวเองว่าเฮ้ยเราโมโหง่ายหรือเปล่าเราโกรธง่ายหรือเปล่าถ้าเราโมโหง่ายโกรธง่ายอ่ะใครก็ว่าเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่าอัตตาตัวโตมากดังนั้นพิจารณา ฆ่าอัตตาหรือถ้าฆ่าไม่ได้คุณก็ทำให้มันเล็กลง เพราะนี่คือกายสมมติ แล้วสิ่งที่เบื้องบนท่านอยากจะบอกอีกก็คือเพราะคุณจะได้ไปต่อ ไม่ติด อยู่กับภวังค์ของกิเลส ไม่ติดอยู่กับด้านมืดภวังค์ของกิเลสอะในใจอะมีกันทุกคนนะเราจะผ่านด่านพวกนี้เราต้องผ่านไปทีละเล็กทีละน้อยมันทางเข้าของกิเลสมันมีทั้งหมด6ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมดังนั้นอะมันอะเข้ามาได้ทุกช่องทางจริงๆวันทั้งวันเนี่ยมันเข้าได้ทั้งหมด6ทางอะเราก็จะต้องค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ปิดทางเข้าตรงนั้นนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันอาจจะไม่ได้ทำได้วันเดียวแล้วได้เลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่ทำเราจะไม่ปิดประตูนั้นได้เลยแต่ถ้าเราปฏิบัติจริงๆวันนี้ ฉันมองคนนี้ไม่ชอบใจเลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้คนนี้ทำไม่ดีเลยด้วยแบบเรามองเขาด้วยสายตาก็แสดงว่ามันเข้ามาในสายตาเราแหละใช่ไหมวันนี้เพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดังมากๆเพลงอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นเพราะเลยเนี่ยเข้ามาทางหูเราละ เห็นไหมแล้วก็นั่นแหละตามนั้นเลยเป็นอย่างนั้นเลยค่อยๆรู้ค่อยๆรู้ค่อยๆปฏิบัติเพราะคุณจะเดินหน้าต่อไปได้ด้วยดีมันไม่จำเป็นว่าคุณจะ ใช้ชีวิตแบบไหนทุกๆการใช้ชีวิตทุกๆอาชีพล้วนอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจจิตใจความเข้าใจจิตวิญญาณการเรียนรู้ภายในของตัวเองทั้งนั้นเลย มันไม่ได้อยู่นอกเหนือไปจากตัวเราเลยมันอยู่ข้างในนี่แหละมันเป็นการเรียนรู้ที่ดีเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้จะรู้สึกอึดอัดจะรู้สึกว่าทำไมมีอุปสรรคเยอะจังทำไมมารผจญเยอะจังนู่นนี่นั่นมารเข้ามาเพื่อให้เราได้รู้ว่าเราจะออกจากมารได้ยังไงถ้าเราไม่รู้ว่านี่คือมารนะถ้าเราไม่รู้ว่านี่คือความอึดอัดคับข้องใจนะนี่คือกิเลสนะเราจะไม่รู้ว่าสิ่งไหนคือการหลุดพ้น ดังนั้นสิ่งที่เราเจอ โจทย์ที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยเราต้องแก้โจทย์ให้ดี อย่างเดียวขออย่างเดียวอย่าไปโทษคนอื่นขออย่างเดียวนะอย่าไปโทษคนอื่นเพราะว่าเขามีหน้าที่ทำให้เราตื่นบางครั้งก็มาในรูปแบบของความไม่น่าพอใจแหละแต่อย่างน้อยอ่ะเขาก็ทำให้เราตื่นทำให้เราเข้าใจ แล้วท่านอยากบอกอะไรอีกคะเบื้องบนของคุณท่านอยากบอกอะไรอีก ไพ่ใบนี้ถอดจิตหมายเลข22ถอดจิต ให้ทาน ว้าวทำมาค้าขึ้น ยึดเหนี่ยวจิตใจ สิ่งที่ท่านอยากบอกกับคุณเพิ่มเติม ดูใต้สำรับสิ ใต้สำรับเป็นความสุข ท่านอยากบอกว่า ให้รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยทอจิตเนี่ย จิตอะนะ จิต เราก็ต้องมีอยู่แล้ว จิตของเราอะ บางคนนะ คนที่ยังไม่ตื่นน่ะ เขาจะรู้แค่ความคิดกับอารมณ์ นะ รู้แค่ความคิดกับอารมณ์ แต่ คุณน่ะเป็นผู้ตื่นแล้วอะ เบื้องบนท่านอยากจะบอกว่า ความคิดอารมณ์ แล้วก็ตัวผู้รู้ต้องมีความคิดมีอารมณ์ แล้วมีตัวผู้รู้เป็นตัวกำกับ ดังนั้นจะต้องมี3อย่างนี้ พอมี3อย่างนี้ปุ๊บ คุณจะเข้าใจสภาวะที่มันเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่มันมากระทบอ่ะ ก็ถือว่าให้ทาน ถือว่า ช่างเขาเถอะ ช่างเขาเถอะ เขาคง คือให้อภัยอ่ะ มันเป็นการให้อภัย มันเป็นการให้ทานอย่างหนึ่งนะ การให้อภัยเนี่ย เรียกว่าเป็นทานที่ไม่ต้องเสียตังค์ แต่เป็นทานที่เรียกมหาทาน การให้อภัย การไม่ติดเวรติดกรรม การที่จะต้องไม่มาแก้ไขกระบวนการใดๆแล้วแก้ณตอนนี้เลย ตัดกรรมณตอนนี้เลย ถ้าทำได้ มันไม่ยากเกินไปสำหรับคุณ ถ้าข้อความนี้จะส่งถึงคุณ มันก็ไม่ยากเกินไปที่คุณจะให้อภัยคนที่เขาทำให้คุณเสียใจหรือโมโหหรืออะไรก็ตามได้ แล้วพอคุณให้อภัยปุ๊บ vibration ความรู้สึกของคุณอ่ะ มันจะดีขึ้น พอดีขึ้นพลังงานบวกมันก็มากขึ้น มองโลกในแง่ดีมากขึ้น พลังงานบวกมากขึ้น ความรู้สึกดีขึ้น เนี่ย มันทำให้คุณเจริญขึ้น เพราะพลังงานมันจะดึงดูดพลังงานดีๆ ทำมาค้าขายดีขึ้น ให้ยึดเหนี่ยวจิตใจไว้โดยคำสอน คำสอนของครูบาอาจารย์ คำสอนของคนที่เขาปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบมาแล้ว เขามีข้อมูลอยู่แล้ว เขาเคยผ่านมาแล้ว แล้วเขาก็บอกเราว่าผ่านไปอย่างนี้ อย่างนี้ ส่วนใหญ่ครู ทางด้านจิตวิญญาณ ครูทางด้านจิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่งคนที่นับถือพุทธ ก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ย เขาก็จะคอยสอนคอยบอกเรา เราก็เอาคำสอนของท่านมาเป็นคันลอง มาเป็นไกด์นำทาง ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้บวชเป็นพระ หรือบางคนก็บวชก็จะต้องใช้ของครูบาอาจารย์เลยแหละ เป็นหลักใหญ่ <laughs> เป็นหลักใหญ่เลยคำสอนของท่านคือเน้นมากๆ แล้วก็สายตรงเลย สำหรับคนที่บวชนะ สายตรงเลย แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้บวชเนี่ย คุณก็สามารถเอาคำสอนของท่านน่ะ ครูรุต่างๆเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ และคุณจะราบรื่นแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นค้าขายมันก็ดีขึ้นเพราะพลังงานของคนขายดีอะ พลังงานของคุณดีอะเงินมันก็หลั่งไหลเข้ามามากขึ้นคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนมากมายมากขึ้น เพราะไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือคนที่พลังงานลบๆมองโลกแต่แง่ร้ายเพราะเขารู้สึกเขาจะลงทุนผิดพลาด แต่ถ้าคุณมองโลกในแง่ดีคุณมีจิตใจดีมันก็ส่งออกมาถึงคำพูดการกระทำของคุณเนี่ยคนที่เขากล้าคนที่เขาอยากที่จะ support คุณเขาก็กล้าที่จะสนับสนุนคุณ support คุณเพราะเขาไว้วางใจว่าเขาช่วยคุณแล้วจะได้ประโยชน์ นี่คือสิ่งที่เบื้องบนท่านอยากจะบอกกับคุณก็คือหนึ่งเลย สร้างพลังงานดีๆ สร้าง vibration ของตัวเองให้ดีเข้าไว้อะความสุขอะ เห็นปะความสุขแล้วก็ใต้ความสุขก็จะเป็นธาตุน้ำสมบูรณ์อะมันก็คือความรู้สึกธาตุน้ำก็คือความรู้สึก ตอนนี้ก็คือดึง พลังงานดีๆเข้าไว้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะ บางครั้งมันก็ยากที่จะ ดึงความรู้สึกของตัวเองคืนมาแต่มันก็ไม่ยากจนเกินไป ถ้าเราบอกว่ามันยากฉันทำไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้ทันที แต่ถ้าเราบอกว่ามันต้องได้สิ ไม่ได้วันนี้เดี๋ยววันนี้เอาแค่ชั่วโมงเดียวก่อนเดี๋ยวฉันจะรู้สึกดี ดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็ได้อยู่กับธรรมชาติฟังเสียงคลื่นธรรมชาติเสียงน้ำตกเสียงนกร้องอะไรก็ได้ได้หมดเลยที่ดึงพลังงานของคุณที่ดึงความรู้สึกของคุณให้ดีขึ้น มันจะเป็นตัวนำทางแล้วก็ เหมือนเป็นแสงสว่างที่คุณส่งออกไปสู่จักรวาลแล้วเขาจะเล็งเห็นแสงของคุณแล้วก็จะส่งแสงสว่างที่ดีๆดีๆมาให้กับคุณถ้าคุณไม่เปล่งประกายด้วย vibration อารมณ์ความรู้สึกอะ จะไม่มีใครเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่เห็นเบื้องบนจะไม่เห็นเลยจะลิบหลี่มากๆ แต่ถ้าคุณรู้สึกดีมี vibration ดีใช้ชีวิตดีๆอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ด้วยความเข้าใจ แล้วก็ เขาเรียกว่าสร้างประโยชน์ ให้กับตัวเองและผู้อื่น นั่นคือส่วนที่คุณเปล่งประกายพลังงานของคุณให้กับเบื้องบนได้เห็นท่านได้เล็งเห็นและได้เฝ้าดูคุณได้ชัดเจนมากขึ้น เฝ้าดูชัดเจนถ้าท่านเฝ้าดูแบบชัดเจนพลังงานของพวกท่านน่ะจะส่งถึงคุณด้วย เพราะว่าคุณได้ลิงก์แล้วก็ดึงดูดพลังงานเดียวกัน นั่นคือส่วนสำคัญและท่านอยากบอกอะไรอีก ท่านอยากบอกอะไรอีกคะเรียนเชิญ เรียนเชิญเป็นเงินเป็นทอง แล้วก็วาจารุนแรง แล้วก็ผู้คุ้มครอง แม่หมอขอขยายวาจารุนแรงธาตุน้ำโอเค ก็ เนี่ย3ใบขยายวาจารุนแรงก็คือว่าอารมณ์ต้องดีอย่าอารมณ์เสียนะอย่าพูดจาแบบสาปแช่งใครอย่าไปโวยวายอย่าไปสาปแช่งอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นให้มีความสุขเข้าไว้ให้มีความสุขเข้าไว้ให้ทาน นะแล้วพลังงานของคุณนะมันจะถูกฟื้นฟู พลังงานของคุณจะถูกฟื้นฟูมากขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเบื้องบนเนี่ยเบื้องบนไม่ว่าเขาจะเป็นใครเนี่ยนะเดี๋ยวดูขอดูใต้สำรับ ขอไพ่ค่อนข้างหนา ไม่ว่าท่านจะเป็นใครนะท่านเป็นผู้มีอำนาจ ท่านเป็นผู้มีอำนาจ มากๆพลังงานของผู้มีอำนาจบารมีที่คอยเฝ้าดูคุณอยู่ คอยปกป้องคอยคุ้มครองคุณอยู่ บางคนนับถือพญาครุฑ บางคนชอบมองท้องฟ้า ก็อาจจะไม่ได้แบบว่านับถือมากอะไรอย่างเงี้ยแต่สังเกตว่าถ้ามีนกเยอะๆที่บ้านหรือคุณชอบมองท้องฟ้า ก็เกี่ยวข้องกับเจ้าแห่งเวหา อาจจะเกี่ยวโยงไปถึงท่านได้เหมือนกันนะคะก็คือท่านบอกว่า โอ้ย นี่ท่านใต้สำรับเนี้ยพันธสัญญาจริงๆแม่หมอขอ เอาขึ้นมาด้วย พญาครุฑพญานาค พญาครุฑกับพญานาคอาจตามตำรับตำราแล้วก็อาจจะไม่ถูกกันนะแต่จริงๆเป็นพี่น้องกัน ตำราก็คือตำรา แต่ความเป็นพี่น้องก็คือเป็นพี่น้อง ในความต่างก็ยัง มีจุดจุดหนึ่งที่มีสายใย มีสายใยที่ผูกพันกัน ท่านอยากจะบอกกับคุณว่า ถ้าเกิดคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จอยากที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเนี่ยอย่าติดอยู่ในพลังงานลบคุณเห็นไหมด้านมืดเนี่ยกับวาจารุนแรงเนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ด้านมืดกับวาจารุนแรงมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันคือเบื้องบนท่านอยากจะให้คุณแก้ตรงนี้เท่านั้นเองถ้าสมมุติ ใครมาสบประมาทใครมาว่าเราถึงแม้ไม่ได้ว่าเราแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราว่าสิ่งที่เรานับถือหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ต้องไปเอามาเก็บไว้อะเขาทำยังไงเขาได้อย่างนั้น การกระทำของเขาก็เป็นส่วนของเขาการกระทำมันก็เป็นเหตุปัจจัยเขาเรียกกรรมกรรมคือการกระทำดังนั้นเราไปเปลี่ยนกรรมใครไม่ได้ ถ้าเราไปเอากรรมเข้ามามันก็เป็นการกระทำใหม่ของเราอ่ะมันก็เป็นกรรมใหม่ของเราดังนั้นถ้าปล่อยวางได้ปล่อยวางไม่มีใครไปทำร้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ไม่มีใครไปทำร้ายครูบาอาจารย์ของคุณได้ไม่มี คนที่เขาว่ากล่าว ว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จิตใจเขาคิดแบบนั้นเขาไม่เข้าใจเขาไม่รักเขาไม่ชอบแล้วแถม ไม่ชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็เป็นเรื่องของเขาอย่าให้มันเป็นเรื่องของคุณอย่าตกอยู่ในพลังงานเดียวกันกับเขาเท่านั้นพอ คุณเข้าใจไหมสมมุติใครที่เขาอยู่ในวงการอะไรสักอย่างที่เขาแบบ anti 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 มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกไปตอบโต้ตอบโต้ตอบโต้เราอยู่ในพลังงานเดียวกันกับเขานะ เราอยู่ในวงของพลังงานเดียวกันนะเขามีพลังงานแย่ขนาดไหนคุณกำลังถูกดูดเข้าไปในพลังงานของเขานะดังนั้นถ้าเจอคนประเภทนี้คนกลุ่มนี้ที่เขามีแต่แบบ toxic มากๆเนี่ยเราไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปอะไรเขาเลยเพราะไม่งั้นเราจะถูกดูดเข้าไปในความ toxic กลมกลืนไปกับเขาแล้วก็เราจะไปเผลออวตารว่าเราดีกว่าเขาทั้งๆที่เราก็มัวไปทะเลาะกับเขาอยู่ ดังนั้นหลุดออกมาจากพลังงานนั้นซะดึงตัวเองออกมาจากไอ้ความ toxic ของคนอื่นๆซะ ให้มาอยู่ใน vibration ที่ดี วันนี้เบื้องบนของคุณนะท่านอยากที่จะให้คุณอยู่ใน vibration ที่ดีให้มากๆทำยังไงก็ได้บางคนต้องนั่งสมาธิบ้างอยู่กับตัวเองบ้าง connect กับตัวเองบ้าง connect กับตัวเองก็คือการได้รู้ลมหายใจเข้าออกนั่นแหละคือการ connect กับตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยไม่ต้องไปหาของดีที่ไหนเลยของดีอยู่ที่ลมหายใจของคุณ คุณจะได้ทุกอย่างได้จากการที่คุณรู้ลมหายใจในทุกๆวัน นี่คือความพิเศษ ที่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอลองสิ ลองการลองในที่นี้ไม่ใช่ให้ลองแบบสูดลมหายใจแล้วก็นั่งได้มองว่าอะไรจะเข้ามาของดีฉันจะถูกหวยไหมฉันจะได้โชคลาภอะไรไหมไม่ใช่นะ ให้รู้ไปแค่นี้สัก1 เดือน ให้รู้ไปแค่นี้รู้ลมหายใจเข้าออกในแต่ละวันจะนั่งสมาธิก็ได้หรือไม่มีเวลานั่งสมาธิก็ให้รู้ลมหายใจให้ลมหายใจของเราว่ายาวๆเข้าไว้ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆวันละ 3-4 ครั้ง 5 ครั้ง 3 มื้อ 4 มื้อเวลาก็ทำไปโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องไปคาดหวังอนาคตจะเป็นยังไงสิ่งใดจะเข้ามาทำด้วยความปล่อยวางภายใน1เดือน ภายใน1เดือนเท่านั้นคุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ มันเป็นสิ่งที่พิเศษ มันเป็นพลังงานที่พิเศษมันเป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่า มันมหัศจรรย์เลยแหละ ถ้าคุณเปิดใจและจิตใจคุณจะต้องนิ่งด้วยนะช่วงสูดลมหายใจเข้าออกก็ไม่ต้องไปคิดอะไร ปล่อยวางรู้แค่ลมหายใจเท่านั้นความมหัศจรรย์มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แล้วก็เบื้องบนของคุณนะท่านก็เล็งเห็นคุณได้หลายๆอย่างแล้วแต่ในตอนนี้ท่านก็เห็นว่าตอนนี้กำลังอาจจะติดอยู่กับพันธนาการเรื่องที่มันเป็นด้านมืดอะเนาะความโมโหความโกรธเนี่ยถ้าอยากจะทำธุรกิจให้มันดีขึ้นอยากจะให้ชีวิตมันดีขึ้นมันปังมันเจริญขึ้นเนี่ยก็ตัดไอ้พลังงานตรงนี้ออกไปซะเพราะนี่มันเป็น vibration ที่อยู่ล่างๆอะไม่งั้นคุณจะไปขลุกอยู่แต่ vibration แล้วก็ได้แต่โหยหาความสำเร็จท่านไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้น เพราะท่านปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ท่านดูแลคุณอยู่ท่านเป็นผู้คุ้มครองคุณอยู่ การคุ้มครองของท่านน่ะหนึ่งเลยผู้คุ้มครองผู้ดูแลเนี่ย ท่านก็จะชี้แนะแนวทางให้กับคุณท่านจะบอกทางให้กับคุณให้คุณได้เดิน เพราะคุณอยู่ภาคสนาม คุณก็จะต้องเดิน คุณจะต้องเล่น แต่ท่านอาจจะมาในรูปแบบของการให้ความรู้ อาจจะมาในรูปแบบของสถานการณ์ ให้เราออกจากสถานการณ์นั้น มาตรงนี้สิ มาตรงนั้นสิ ท่านไม่ได้แบบมาพูดแบบนี้นะ แต่ท่านจะส่งข้อมูล ท่านจะส่งนู่นนี่นั่นมาให้เราด้วยความมหัศจรรย์ เพียงแค่ถ้าคุณรู้ลมหายใจเข้าออก คุณจะเห็นการที่ เหตุการณ์บางอย่างที่มันเกื้อหนุนคุณมากขึ้นน่ะ คุณจะเห็นด้วยอ๋อ จักรวาล support เราอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน support เราอยู่ อยู่ดีๆ ถ้าคุณ รู้สึกว่าไม่สบายรู้สึกไม่สบายในเรื่องนี้เดี๋ยวจะมีคลิปที่แบบสอนให้ทำยังไงให้อาการนี้มันดีขึ้นมาโดยที่ คุณไม่ได้ไปถามเลย คุณไม่ได้พูดด้วยซ้ำมันอยู่แค่ในความคิดด้วยซ้ำแล้วเปิดโทรศัพท์มา มันก็ขึ้นแบบนั้น จริงๆมันคือการลิงก์กันกับข้อมูล คุณลิงก์กันกับเบื้องบนนะ ไม่ได้พูดนะ บางคนไม่ได้พูดเลยแต่ขึ้นมาจากโทรศัพท์เลย นั่นก็คือข้อมูลที่คุณก็ต้องรับไว้ พิจารณาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะเป็นการติดต่อสื่อสาร ระหว่างคุณกับเบื้องบนนะคะ และแม่หมอขอให้เบื้องบนอวยพรให้กับคุณนะคะ ในวันนี้ ขอให้เบื้องบนอวยพรให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ปวดหัว ปวดศีรษะ พลังสถิต แล้วก็ถ่ายทอดวิชา ใต้สำรับเป็นเพ่งพินิจ เพ่งพินิจนี่ก็คือการตั้งสตินั่นแหละนะ ในช่วงนี้ข้อมูลต่างๆที่มันเข้ามาหรือสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ย อะไรที่มันปวดหัว อะไรที่มันเครียด อะไรที่มันวิตกกังวลต่างๆนานาก็ <laughs> ให้คุณได้สติเข้าไว้นะเนี่ย ให้คุณได้สติ ให้คุณเพ่งพิจารณาให้ดีว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่เอื้อประโยชน์เลย นะ มันไม่เอื้อประโยชน์เลย มันทำให้เราเครียด มันทำให้เราโมโห เครียดจนปวดหัว บางคนก็ลมในกระเพาะอาหารเยอะขึ้น ใดๆต่างๆ ร่างกายมันจะส่งสัญญาณให้กับเรา ถ้าอยากจะฟื้นคืนพลังงานให้ดีขึ้น ก็ เลิกโฟกัสที่เรื่องที่ทำให้เราปวดหัว เลิกโฟกัสความเครียด เลิกโฟกัสในสิ่งที่รู้สึกอึดอัดใจอ่ะ มันแก้ไม่ได้ ไปแก้คนอื่นมันแก้ยากมาก ปล่อยให้เขาคิดไปเถอะ ปล่อยให้เขาเป็นไปเถอะ ปล่อยให้เขาพูดไปเถอะ ไม่รู้ไม่เห็นเขาไปเลย ถ้าอยู่ในโลกโซเชียลก็ไม่ต้องไปเห็น ไปบล็อกเบิกเข้าไปเลย อย่างเงี้ยง่าย แล้วก็โฟกัสที่ตัวเอง สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเอง เนี่ย คุณมีเบื้องบนเป็นครูบาอาจารย์ด้วยที่เขาคอยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับคุณนะ เขาไม่ได้มาบอกคุณ <laughs> เขาไม่ได้มาสอนคุณในฝันในอะไรก็ได้ เขาอาจจะสอนคุณในแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะ ที่เข้ามา มันเป็นความรู้ที่ท่านอยากจะบอกกับคุณเนี่ย เขาก็จะมีข้อความมาให้กับคุณแบบนี้แหละ และความรู้นั้นก็จะถูกเปิดก๊อกออก เพราะคุณได้เรียนรู้มาบ้างแล้วกับท่าน แต่เป็นแค่ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ใบนี้เราลืมทุกอย่าง ท่านอยากที่จะมากระเทาะวิชาความรู้ของคุณน่ะ ท่านก็เลยมาในรูปแบบที่โดยส่วนใหญ่ในหนังสือหรือในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย ก็นั่นแหละส่วนไหนที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกมันกระเทาะเปลือก กระเทาะแบบสิ่งที่คุณไม่รู้กลับกลายเป็นเปิดองค์ความรู้ของคุณที่แบบโอ้โหมันว้าวมากเลยนั่นก็แสดงว่าข้อความนั้นเป็นของคุณ นั่นแหละว่ามันใช่เลยนะคะก็สร้าง ความเข้มแข็งสร้าง ความแข็งแกร่งในจิตใจของตัวเองเข้าไว้เพราะมันคือเกราะป้องกัน ปล่อยวางให้อภัยมันคือเกราะป้องกันมันไม่ได้ดีกับคนอื่นคุณให้อภัยคนอื่นน่ะ เขาจะได้รับไม่ได้รับก็ช่างเขาเถอะแต่คุณได้แบบเต็มๆเลยเพราะว่ามันเบาขึ้นสบายขึ้น มันบางครั้งอะอะไรแบบเนี้ยเรื่อง toxic กับคนอื่นเนี่ยบางทีมันก็ไม่จำเป็นสำหรับเราหรอกเนาะ บางทีมันก็ไม่จำเป็นดังนั้นให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ศึกษาหาความรู้มากขึ้นทำให้ตัวเองมีอำนาจทำให้ตัวเองไม่ได้ไปมีอำนาจเบ่งใครไม่ได้ไปมีอำนาจเหนือคนอื่นแต่คุณต้องมีอำนาจอยู่กับตัวเองเหนือตัวเองเหนือกิเลสเหนือความรู้สึกของตัวเองนี่แหละ มันคือเกราะป้องกันที่ดีอีกเรื่องหนึ่งมันคือเสื้อเกราะบนโลกมนุษย์ใบนี้เลยเพราะจะไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้ไม่มีใครเขาจะมาพูดอะไรแบบนี้แล้วจะทำให้คุณเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณได้สร้างอำนาจของตัวเองไว้แล้วคุณได้สร้างเกราะป้องกันตัวเองไว้แล้ว คุณจึงไม่ใส่ใจคุณจึงคิดว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นเลยมันไร้สาระมากๆเอาที่มันมีสาระดีกว่าทีเนี้ยคุณได้สร้างประโยชน์สร้างสร้างสร้างไปสร้างไปไม่งั้นคนที่เขาว่าคุณคนที่เขาแบบยั่วโมโหคุณเนี่ยอย่าไปซีเรียสอย่าไปตึงเครียดเพราะคุณจะไปอยู่กับกลุ่มเดียวกับเขาพอทีนี้พอหลุดออกมาจากตรงนั้นได้ปุ๊บให้อภัยได้ปุ๊บเสริมเติมความรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพอวันหนึ่งคุณลอยละลิ้วไปแล้วความรู้แบบจัดเต็มแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มากๆเนี่ย แล้วคุณจะเห็นว่าคนที่เขาว่าคุณอ่ะโอ้ยเขาไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย เราต่างหากที่ทำประโยชน์คุณจึงมาเห็นของดีแล้วตรงนั้น พอถึงวันนั้นคุณจึง ไม่ค่อยสะทกสะท้านกับคนพวกนี้เพราะ vibration ของคุณมันสูงกว่าเยอะแล้วคุณจะไม่ค่อยเจอคนพวกนี้หรอกมันจะไม่ถูกดึงดูดมาเพราะคุณไม่ได้เป็นแบบนั้น ก็โลกภายในของเราอะ เป็นยังไงอะมันสื่อถึงสถานการณ์ภายนอกดังนั้นน่ะท่านอยากจะบอกกับคุณว่าคุณจะเปลี่ยนโลกภายนอกได้เนี่ยต้องจากข้างในดังนั้นข้างในต้องดีแล้วถ้าคุณเจอสถานการณ์นะ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่มันไม่ดีก็โอ้ตอนนี้พลังงานฉันกำลังตกจะต้องบอกแบบนั้นพลังงานฉันกำลังตกหลังจากนี้ อัพพลังงานของตัวเองอัพพลังงานของตัวเองวันหนึ่งคุณจะเป็นเหมือนครูบาอาจารย์คนอื่นได้ด้วยสิ่งที่ท่านอยากจะให้พรคุณเนี่ยคุณก็เป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์ของคนอื่นได้ด้วยนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าจะใช่หรออะไรอย่างเงี้ยถ้าวันนี้มันยังไม่ใช่วันที่คุณจะคิดว่ามันใช่นะแต่วันหนึ่งมันจะเป็นแบบนั้นแหละ การที่เป็นครูบาอาจารย์ของคนอื่นได้ไม่จำเป็นต้องโหมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นร้อยเป็นพันคนบางทีคุณเกิดมาเพื่อจะบอกเพื่อจะสอนคนแค่คนหนึ่งนั่นคือเป้าประสงค์เป้าหมายของคุณ แค่คนคนเดียวคุณก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ของคุณคนนั้นแล้วนะก็วันนี้คลิปนี้ข้อความจากเบื้องบนก็เป็นพลังงานที่ดีนะแม่หมอเชื่อได้ว่าเป็นพลังงานของคนที่กำลัง จะเข้าสู่กระบวนการแห่งความรู้ที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ขอให้คุณเดินบนเส้นทางนี้ด้วยความสวยงาม มองโลกในแง่ดี ใช้ชีวิต อยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ด้วย vibration ที่มันบวกบวกดีๆเข้าไว้ เพราะว่า vibration ดีๆ จะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับคุณ คุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา และแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณมีแต่ความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ